เคยมีความรู้สึกหนึ่งที่แอบมาทักทายคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเวลาที่พายุอารมณ์สงบลงไหมครับ มันคือความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงใจเย็นกว่านี้ไม่ได้นะ ในวินาทีที่เห็นลูกนั่งตัวสั่น หรือแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลังจากที่เราเพิ่งแผดเสียงตะคอกออกไป ความรู้สึกผิดมันเริ่มทำงานทันทีครับ มันเหมือนมีเข็มเล็กๆ นับพันเล่มทิ่มแทงหัวใจเรา เรากังวลว่าเรากำลังทำลายความเชื่อมั่นของลูก เรากังวลว่าภาพลักษณ์พ่อแม่ที่แสนอบอุ่นที่เราพยายามสร้างมา มันพังทลายลงเพียงเพราะพฤติกรรมดื้อรั้นเล็กๆ น้อยๆ ของเขา ความเหนื่อยล้าสะสมจากการงาน บวกกับความรู้สึกที่ว่าฉันช่างเป็นพ่อแม่ที่แย่เหลือเกิน มันทำให้เราอยากจะยอมแพ้ บางคนถึงกับคิดว่า หรือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นพ่อแม่ที่ใจเย็น หรือเราไม่มีพรสวรรค์ในการเลี้ยงลูกเอาเสียเลย ความรู้สึกเหล่านี้นี่แหละครับ ที่ผมอยากจะเข้าไปกอดไว้ในวันนี้ เพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวด แต่สวยงามของความเป็นมนุษย์ครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ และนี่คือพอดแคสต์ลูกไม่ได้ดื้อแค่กำลังโต พื้นที่เล็กๆสำหรับพ่อแม่ที่อยากเข้าใจลูก โดยไม่ต้องเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ โดยเราจะนำเนื้อหาและสูตรลับเกี่ยวกับลูกๆ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้กัน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับคนที่กำลังต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเอง นั่นคือ พ่อแม่ที่ใจเย็นไม่ได้เกิดมาเก่ง แต่ฝึกได้ทำไมเราถึงต้องมานั่งคุยเรื่องนี้กันแบบลึกๆในวันนี้ นั่นก็เพราะว่าหลายคนกำลังติดกับดักความคิดที่ว่า ความใจเย็นคือนิสัยที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่ในโลกของจิตวิทยาและประสาทวิทยา ความใจเย็นคือทักษะครับ และทักษะคือสิ่งที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นได้ไม่ต่างจากกล้ามเนื้อเลย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ความโกรธ ไปทำความเข้าใจกับเสียงร้องไห้ที่ไม่มีเสียงของลูก และที่สำคัญที่สุดคือการพาทุกคนไปพบกับพ่อแม่คนใหม่ที่อยู่ในตัวคุณ พ่อแม่ที่นิ่งพอจะโอบกอดพายุได้ โดยไม่ปลิวไปตามลมครับ คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามผมนะครับ ใต้ภูเขาน้ำแข็งของสถานการณ์ที่พ่อแม่ระเบิดอารมณ์ใส่ลูก สิ่งที่เห็นจากภายนอกอาจจะเป็นแค่เด็กที่ทำน้ำหก หรือเด็กที่ไม่ยอมวางหน้าจอแท็บเล็ต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้น มันคือสภาวะที่เรียกว่าการสูญเสียการควบคุมครับ เราไม่ได้โกรธแค่เรื่องที่เห็นตรงหน้าหรอกครับ แต่มันคือการที่สมองของเราแปลผลว่าความดื้อของลูกคือการคุกคามอำนาจ หรือความมั่นคงในใจเรา ยิ่งเราเหนื่อย ยิ่งเราเครียด สมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลาซึ่งเป็นเหมือนเครื่องตรวจจับภัยคุกคาม จะทำงานไวผิดปกติครับ มันสั่งให้เราสู้เพื่อที่จะหยุดพฤติกรรมนั้นของลูกให้เร็วที่สุด มันไม่ใช่แค่ลูกไม่ทำแต่มันคือการที่เขากำลังเขากำลังปกป้องความเป็นตัวตนของเขาอยู่ครับ ในระดับของกลไกสมองของลูกนั้น เมื่อเขาเห็นพ่อแม่ที่กำลังโกรธจัด สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ของเขาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเหตุผล จะชัตดาวน์หรือปิดการทำงานลงทันทีครับ เพราะในวินาทีนั้น สมองของลูกประมวลผลว่านี่คือภัยอันตราย ระบบประสาทอัตโนมัติของเขาจะสั่งให้เข้าสู่โหมดสู้ หนี หรือนิ่งค้าง ดังนั้นยิ่งเราตะคอกเพื่อให้ลูกฟัง ลูกกลับยิ่งไม่ได้ยินครับ เพราะสมองของเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเรียนรู้ได้เลย
ลองมาดูที่กรณีศึกษาของน้องนาวาวัยสี่ขวบกันครับ เย็นวันหนึ่งคุณแม่กลับมาจากงานด้วยความล้าสะสม นาวากำลังเอาของเล่นมากระจัดกระจายเต็มพื้นห้องรับแขก ทั้งที่คุณแม่เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้า คุณแม่เดินเข้ามาแล้วตะโกนว่า เก็บเดี๋ยวนี้ทำไมพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ นาวานิ่งแข็งไปครู่หนึ่งแล้วเริ่มร้องไห้จ้าพร้อมกับกวาดของเล่นกระจัดกระจายหนักกว่าเดิม สิ่งที่เห็นภายนอกคือนาวากำลังท้าทายและดื้อรั้นครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของนาวาในวินาทีนั้น คือความสับสนครับ นาวาอาจจะมีความรู้สึกที่แปลออกมาเป็นคำพูดได้ว่า แม่ครับ หนูแค่อยากให้แม่มาเล่นด้วย หนูคิดถึงแม่มาทั้งวัน แต่พอแม่มาถึง แม่กลับเสียงดังใส่หนู หนูตกใจ และหนูทำอะไรไม่ถูก หนูเลยพยายามระบายความกลัวออกมาผ่านการเหวี่ยงแขนขา
ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณแม่เข้าใจว่าพฤติกรรมของนาวา คือการที่สมองส่วนล่างกำลังคุมทิศทางชีวิต เพราะความกลัว คุณแม่จะมองเห็นความเปราะบางใต้ภูเขาน้ำแข็งลูกนั้น ความใจเย็นจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราเลิกมองว่าลูกคือศัตรู แต่ลูกคือมนุษย์ตัวน้อยที่สมองยังพัฒนาไม่เสร็จ สมองของเด็กสี่ขวบยังไม่มีระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพครับ เครื่องยนต์เขาแรงมาก แต่เบรกเขายังเป็นแค่ยางลบก้อนเล็กๆ การที่เขาหยุดตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา หรืออยากแกล้งเรา แต่มันคือข้อจำกัดทางชีวภาพครับ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ ความโกรธในใจเราจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความสงสารและความเมตตา ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นพ่อแม่ที่ใจเย็นครับ ช่วงพักหายใจตรงนี้ ผมอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ ลองอยู่กับตัวเองสักครู่หนึ่งนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณระเบิดอารมณ์ใส่ลูก คุณกำลังโกรธที่ลูกทำผิด หรือคุณกำลังโกรธที่ตัวเองไม่มีพลังงานเหลือพอ ที่จะรับมือกับความผิดของเขาแล้วกันแน่ การยอมรับความจริงข้อนี้ คือการปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นนักโทษของอารมณ์ครับ เมื่อเราเริ่มเข้าใจกลไกใต้ภูเขาน้ำแข็งแล้ว สิ่งสำคัญอันดับต่อมาคือ พลังของคำพูดและท่าทีครับคำพูดที่คุณพ่อคุณแม่เผลอพูดออกมาด้วยความหวังดี แต่อยากให้ลูกหยุดพฤติกรรมโดยเร็ว เช่น ทำไมถึงนิสัยเสียแบบนี้ หรือไปอยู่ที่อื่นเลยถ้าจะดื้อขนาดนี้ คำพูดเหล่านี้ส่งผลลบต่อสมองลูกอย่างรุนแรงครับ มันคือการสร้างบาดแผลในส่วนของ self image หรือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองของลูก สมองของเด็กจะจดจำว่า ฉันคือปัญหา แทนที่จะจำว่าฉันทำสิ่งที่ผิดพลาดไป ความต่างของความรู้สึกระหว่างคำพูดแบบเดิมที่เน้นการตำหนิตัวตน กับคำพูดแบบใหม่ที่เน้นการเชื่อมโยงทางอารมณ์ มันคือระยะห่างระหว่างการผลักไสกับการโอบกอดครับ
ลองนึกภาพประโยคที่ยาวขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเต็มไปด้วยสติที่เราสามารถนำไปพูดได้ทันทีนะครับ เช่น แม่เห็นนะว่าตอนนี้หนูมีอารมณ์โกรธมาก และแม่เองก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสองคนพักกันคนละมุมก่อนไหมครับ เดี๋ยวพอแม่ใจเย็นลงและหนูก็รู้สึกดีขึ้น เราค่อยมาหาทางแก้ปัญหาเรื่องของเล่นนี้ด้วยกันนะ แม่ยังรักหนูเสมอ แม้ในวันที่เราจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่า ประโยคนี้ไม่ได้ให้ท้ายลูกนะครับ แต่เป็นการสอนเรื่อง emotional regulation หรือการจัดการอารมณ์ที่ล้ำค่าที่สุด ผ่านการกระทำของเราเอง การพูดแบบนี้คือการบอกสมองลูกว่า ความรู้สึกโกรธเป็นเรื่องธรรมดา แต่วิธีการแสดงออกและการรอให้ใจเย็น คือทักษะที่เราต้องฝึกร่วมกัน เมื่อเราใช้ท่าทีที่นิ่งและหนักแน่น แทนที่จะใช้น้ำเสียงแหลมสูง หรือท่าทางคุกคาม สมองส่วนหน้าของลูกจะค่อยๆ กลับมาทำงานได้เร็วขึ้น เพราะเขารู้สึกปลอดภัยครับ ความปลอดภัยคือปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้สมองส่วนเหตุผลของลูกงอกงาม ท่าทีที่ใจเย็นของคุณคือต้นแบบที่ดีที่เวอร์พันคำสอนอีกนะครับ ลองฝึกใช้ประโยคอย่าง แม่ขอโทษนะ ที่เมื่อกี้แม่เสียงดัง แม่กำลังพยายามฝึกจัดการอารมณ์ตัวเองเหมือนกัน เรามาเริ่มใหม่กันนะลูก ประโยคสั้นๆ แต่ลึกซึ้งแบบนี้ คือการซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมหาศาลครับ มันสอนให้ลูกรู้ว่าผู้ใหญ่ก็ทำพลาดได้ และการรับผิดชอบต่อความผิดพลาด คือสิ่งที่กล้าหาญ การฝึกใจเย็นไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นหินที่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ มันคือการรู้ทันอารมณ์ที่กำลังพุ่งขึ้นมา แล้วเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันออกมาทำลายคนที่เรารักที่สุด พลังของคำพูดที่คุณใช้ในจังหวะวิกฤต จะกลายเป็นเสียงในใจของลูก เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครับ คุณอยากให้เสียงในใจของเขา คือเสียงที่คอยซ้ำเติม หรือเสียงที่คอยปลอบโยนและหาทางออกครับ ลำดับต่อมาที่เราต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กัน คือการปรับจังหวะวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมครับ บรรยากาศทางใจในบ้านที่เร่งรีบเกินไป คือโรงงานผลิตความใจร้อนครับ คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูนะครับว่า วันไหนที่เราตื่นสาย เราต้องรีบพาลูกไปโรงเรียน วันนั้นเราจะหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษ เพราะเรามีเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จ และลูกคืออุปสรรคที่ขัดขวางเป้าหมายนั้น การปรับจังหวะวิถีชีวิตให้ช้าลง เผื่อเวลาให้มากขึ้น คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความใจเย็นครับ วิธีการจัดการอารมณ์ของพ่อแม่เอง เมื่อเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมอยากแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า การหยุดเพื่อหายใจก่อนโต้ตอบครับ เมื่อความโกรธมาเคาะประตูใจ ให้ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ลูกทำตอนนี้ คือภัยอันตรายร้ายแรง หรือแค่ความรำคาญใจของฉันและกันแน่ การดึงสติกลับมาอยู่กับลมหายใจเพียงแค่ไม่กี่วินาที จะช่วยดึงเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของสมองส่วนอารมณ์ครับ นอกจากนี้การจัดการสภาพแวดล้อมในบ้านก็สำคัญครับ เช่น ถ้าเราหงุดหงิดที่ลูกชอบรื้อตู้ยา เราก็แค่ย้ายตู้ยาไปไว้สูงเกินมือถึง การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของสภาพแวดล้อม จะช่วยลดปุ่มกระตุ้นความโกรธของเราได้มหาศาลครับ
บรรยากาศในบ้านที่ผ่อนคลายยังรวมไปถึงการอนุญาตให้ทุกคนผิดพลาดได้ครับ เมื่อบ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ลูกไม่ต้องกังวลว่าจะถูกดุทุกครั้งที่ทำอะไรพลาด พฤติกรรมการโกหกหรือการปกปิดก็จะลดลง และเมื่อลูกเปิดเผยความจริงกับเรามากขึ้น เราก็จะไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกถูกหักหลังจนระเบิดอารมณ์ใส่กัน การปรับบรรยากาศทางใจให้เต็มไปด้วยการรับฟังมากกว่าการตัดสิน จะช่วยให้ระดับความดันโลหิตในบ้านลดลงโดยรวมครับ คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าบ้านคือสถานีชาร์จพลังไม่ใช่สนามรบ ทุกคนจะกลับบ้านมาพร้อมกับความอยากที่จะโอนอ่อนผ่อนตามกันมากขึ้น ความใจเย็นจึงไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือนิเวศวิทยาที่สร้างร่วมกันครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าในหนึ่งวันที่ผ่านมามีกี่ครั้งที่คุณได้นั่งลงสบตากับลูกแบบไม่มีเป้าหมาย ไม่ต้องสั่งงาน ไม่ต้องสอนการบ้าน แค่เพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นกับเขาจริงๆ ช่วงเวลาเล็กๆ เหล่านี้คือการสะสมทุนทางอารมณ์ครับ เมื่อมีทุนหนาพอในวันที่พายุมาถึง ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่พังทลายลงง่ายๆ และความใจเย็นของคุณจะทำงานได้โดยอัตโนมัติมากขึ้น เพราะคุณมีความมั่นใจในสายใยที่เหนียวแน่นนี้อยู่แล้วครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะกอดใจทุกคนไว้ครับ นั่นคือเรื่องความเข้าใจผิดที่ปิดกั้นการเติบโต หรือความเชื่อลึกๆ limiting beliefs ของพ่อแม่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความใจเย็นเป็นเรื่องยากเหลือเกิน หลายคนมีความเชื่อที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่เด็กว่า การเป็นพ่อแม่ที่นิ่งคือการยอมแพ้ลูก หรือถ้าไม่ดุลูกจะไม่เกรงใจ ความเชื่อเหล่านี้แหละครับที่เป็นกำแพงกั้นระหว่างเรากับความสงบสุขในใจ ความจริงที่ผมอยากบอกคือ การใจเย็นไม่ใช่การตามใจครับ แต่คือการควบคุมตัวเองเพื่อมีประสิทธิภาพในการสอนลูก เรามักเผลอกดดันตัวเองว่าต้องเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ ต้องไม่โกรธเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นมนุษย์ครับ ความเชื่อนี้ทำให้เรายิ่งเครียด และความเครียดนั่นแหละคือตัวการที่ทำให้เราใจร้อนกว่าเดิม ผมอยากปลอบโยนและให้มุมมองใหม่นะครับว่า พ่อแม่ที่ใจเย็นไม่ใช่พ่อแม่ที่ไม่เคยโกรธ แต่คือพ่อแม่ที่รู้ว่าโกรธแล้วต้องทำอย่างไร และรู้ว่าถ้าเผลอทำพลาดไปแล้วต้องซ่อมแซมความรู้สึกอย่างไรต่างหากครับ การที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่คือหลักฐานว่าคุณใส่ใจลูกมากพอที่จะอยากพัฒนาตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่คนหนึ่งจะทำได้แล้วครับ ความเชื่อลึกๆอีกอย่างคือการคิดว่า นิสัยฉันเป็นแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอก ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะทวนคำและเน้นย้ำว่า นิสัยไม่ใช่โชคชะตา แต่นิสัยคือชุดความคิดที่ทำซ้ำจนชินครับ ถ้าเราสามารถฝึกตะคอกจนชินได้ เราก็สามารถฝึกการหยุดมองจนชินได้เช่นกัน สมองคนเรามีความยืดหยุ่น neuroplasticity ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะหายใจเข้าแทนการตะคอก เส้นใยประสาทแห่งความสงบในสมองของคุณกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ ยิ่งคุณทำบ่อยขึ้น เส้นทางนี้จะกว้างขึ้น แข็งแรงขึ้น จนวันหนึ่งความใจเย็นจะกลายเป็นการตอบสนองเริ่มต้น หรือ default response ของคุณโดยไม่ต้องพยายามมากเท่าเดิมเลยครับ ลดความรู้สึกผิดลงเถอะครับ ความรู้สึกผิดคือพลังงานลบที่คอยฉุดรั้งเราไว้ เปลี่ยนมันเป็นความมุ่งมั่นที่จะเริ่มใหม่ดีกว่าครับ ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา คือโอกาสที่คุณจะได้ฝึกเป็นพ่อแม่ที่ใจเย็นขึ้นอีกนิด ไม่ต้องหวังว่าจะเก่งในข้ามคืน แค่ขอให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือเป็นชัยชนะที่งดงามแล้วครับ ลูกไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบที่นิ่งเป็นหุ่นยนต์หรอกครับ แต่เขาต้องการพ่อแม่ที่มีความเป็นมนุษย์ ที่รู้จักขอโทษ รู้จักปรับปรุง และรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้ในวันที่ลูกเองก็น่ารักน้อยที่สุดก็ตามครับ บทสรุปของหัวใจที่เราคุยกันในวันนี้คือการตระหนักว่า ความใจเย็นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้ทั้งตัวเองและลูกได้ครับ มันคือความสงบในใจที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ และมันคือรากฐานที่ทำให้ลูกเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงทางอารมณ์เช่นกันครับ สรุปใจความสำคัญเพื่อเป็นพลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับ หนึ่ง. ความใจเย็นคือทักษะไม่ใช่พรสวรรค์ ทุกคนฝึกได้ผ่านการสังเกตและลงมือทำ สอง. เข้าใจกลไกสมองว่าความโกรธของเราคือปฏิกิริยาเอาตัวรอด และความดื้อของลูกคือการที่สมองเขายังไม่พร้อม สาม. ฝึกใช้คำพูดที่เน้นการเชื่อมโยงอารมณ์ และการขอโทษเมื่อทำพลาด เพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นครับ สี่. ปรับจังหวะชีวิตให้ช้าลง และจัดการสภาพแวดล้อมเพื่อลดปุ่มกระตุ้นความโกรธ ห้า. ทลายความเชื่อที่ต้องสมบูรณ์แบบ และเชื่อมั่นในศักยภาพของสมองที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ได้เสมอครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ความพยายามของคุณในวันนี้มันมีค่ามหาศาลนะครับ แม้วันนี้คุณอาจจะยังเผลอหลุดไปบ้าง แต่อย่าเพิ่งท้อนะครับ กอดตัวเองไว้แน่น ๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้ฉันจะลองใหม่ การที่ใจคุณอยากจะเย็นลงเพื่อลูก นั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วครับ วันหนึ่งเมื่อลูกเติบโตขึ้นมา เขาอาจจะจำไม่ได้ว่าคุณเคยดุเขาเรื่องอะไร แต่เขาจะจดจำความรู้สึกปลอดภัย และความมั่นใจที่คุณมอบให้ ผ่านท่าทีที่สงบและหนักแน่นของคุณในทุกๆวันครับ ลูกไม่ได้ดื้อ เขาแค่กำลังเติบโต และพ่อแม่เองก็เช่นกัน แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ